อ๋อยังไง speed ตั้งนานแล้วเนี่ย
อืม
พี่ซื้ออันนี้มาให้ลอง
อ้าว ครับ โอ้ Gusta
เจ จี สิบ อี
อืม โอ้สวยกันนะเนี่ย สวยมากเลยพี่
ลองเล่นดูซิ
งานสวยเลย โอ้ไฟฟ้าด้วย มีไฟฟ้าด้วย อืมโอเคครับพี่ ขออนุญาตลองนะครับ
ลองเลย
อืม อืม โอ้เสียงดีมาก นี่ลอง picking ดูกันนะครับ โอ้ใช้ได้ใช้ได้
ลองไฟฟ้าดูหน่อยไหม
ได้ครับพี่จะลองดู
หยิบให้ไหมช่วยไหม
ได้เลยครับง่ายๆโอเคเดี๋ยวต้อง
ได้
ลองไฟฟ้ากันนะครับสักครู่นะครับ โอเค ลองภาคไฟฟ้ากันนะครับ โอเค ตามสนุกมากเลยฮะ
เราลองกวาดกวาด อี คิว ไหม
ได้ครับ
อีคิว
นี้
มันจะมีเบสกับแหลมใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้เป็นเที่ยงอยู่นะครับณตอนนี้แล้วมีไมค์ด้วย
อ่า
ครับ มันก็จะมี tuner ในตัวด้วยนะครับ
มีไมค์
เยี่ยมไปเลย
มีไมค์มี volume
ใช่
อ่ะทีนี้เราลองเราลองทีละย่านไหม
อ่ะ เอาลองจากย่านเบสก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะ
ขึ้นมาประมาณเที่ยงนะครับ โอ้โห ขึ้นมา
นี้เบสเที่ยงแหลมเที่ยง
ใช่แล้ว อ่า เมื่อกี้อันแรกจะเป็นลดไปเหลือศูนย์เลย อันนี้เป็น เบสตอนเที่ยงนะครับ ต่อไปจะเป็นเบส
เอาเบสบึ้มบึ้ม
บึ้มๆเลยแบบลองสักบ่ายสามก่อนนะครับ เหลือเลย
บึมบัมสะใจ
ทีนี้เรามาลอง High หรือ Treble นะครับ
อันนี้เป็น
ไปปรับ Treble ไปตอนเที่ยงนะครับ
อันนี้เบสอยู่ที่
ตอนเที่ยงเหมือนเดิมครับเที่ยง
เบสเที่ยง
ใช่
โอเค
ตอนนี้ Treble กลับไปที่เที่ยงนะครับ ลองฟังดูนะครับ ครบย่านเลย
อืม
ทีนี้เราเพิ่มความจัดจ้านให้มันอีกนะครับ เพิ่ม Treble ไปอีกประมาณบ่ายสามโมงแล้วกัน ฟังกันนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะครับ มันจะมี เลเวลกับไมค์
อืม
ที่
มันยังไงสิอธิบายสิ
เหมือนอารมณ์มาว่าเราสามารถผสมเสียงของไมค์เข้าไปในนี้ด้วย
อ่า
เริ่มจากการไม่ปิดปิดภาคไมค์ก่อนนะครับ
อ่า อันนี้ปิดไมค์
ใช่ อ่ะลองฟังดูนะครับ ทีลองลองเปิดเบนเสียงไมค์เข้ามานะครับ สักประมาณ เที่ยงเหมือนเดิม
อืม
มีความวอร์มมากขึ้น
อืม
อ่ะทีนี้ลองเปิดเบนไมค์สุดเลยนะครับ สามารถได้หลาย character มากๆ
โอเค นี้ลองประมาณนี้ แล้ว ความรู้สึกแรกที่จับ
งานดีงานถือว่าโอเคมากๆเลยครับ จับงานดูทั้งสีอะไร แล้วหนึ่งข้อดีได้ทรงจัมโบ้ด้วย
อ่า
ซึ่ง ถือว่าสวยเหมือนกัน งานสวยมากๆครับ
เพราะว่า
งานเฟดก็โอเค
เพราะว่าที่ซื้ออันนี้มาคืออยากได้จัมโบ้มา
อืม
สักพักละ
ฮะ
แล้วก็อยากได้ character ความอุ้ม ความอิ่ม
อืม
ทรงทรงเนี้ย แล้วก็
อืม
เอ่อเอามาให้ลองกัน ก็รู้สึกว่า
อืม
เออ มันก็ตรง character ดี
อืม
ในในใน part จานแป้งที่จาน เล่นกับกีตาร์โปร่งบ่อยๆเนี่ยไปเล่นกลางคืนไปทำทำงงทำงานใน ใน way คนใช้งานน่ะ
นะฮะ
ถ้าเอาไปใช้งานเอาอยู่ไหม
ผมว่าตอบโจทย์สำหรับมือมือกีตาร์ที่สายลุยเลยนะ สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ
อืม
เพราะว่า ด้วย character เสียงแล้วทรงอะทรงแบบจัมโบ้เนี่ย ได้ character ที่อ้วนใหญ่
อืม
สามารถอุ้มเสียงร้องได้เลย
อืม
นะฮะ
มันก็จะไอตัวเนี้ยมันคือ touching ยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมัน
ใช่ นี่คือเดิมๆจากที่พี่เอาให้ผมเลย
อ่า
นะฮะ
ก็คือจากที่เจอก็คืออ่าตาม สไตล์อ่ะมันของมันมากับ
ครั้งแรกอืม
โรงงาน touching มัน สูงไปนิดนึง
ใช่ครับ แต่ว่าสามารถเล่นได้นะ ไม่ใช่เล่นไม่ได้ แล้วเสียงออกมากังวานด้วย
อืม ทีนี้เดี๋ยวน่าจะแบบใช้งานไปอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีรีวิวให้ดูว่าหลังใช้สักแบบเดือนนึงหรืออะไรว่าไปว่าเราไปเอา
ใช่ครับ
touching ลงหรือทำให้มันเข้ากับการใช้งานของเราที่เราชอบเงี้ยแล้วเรารู้สึกยังไง
รับรองว่าใครสะพายก็หล่ออ่ะ ผมบอกให้ รอนกันนะ
อืมก็ประมาณนั้นแล้วเอ่อพูดถึงราคาอย่างเงี้ยราคาตั้งมันน่าจะประมาณแบบสี่พันประมาณเนี้ย
ถือว่าเป็นกีตาร์เริ่มต้นสำหรับหลายคนที่ดีครับผมว่านะ
เอ้ยมันมันก็ เออเดี๋ยวนี้มันสี่พันเราก็ตกใจเหมือนกันนะสี่พันที่มันแบบเดี๋ยวนี้
ได้ทรง สี่พันในเล็กทรงจัมโบ้
เออ สี่พันได้งานแบบอย่างนี้นี่ไม่
ใช่
ถ้า หลับหูหลับเอาแบบหลับตาเราไม่เราไม่เราไม่รู้ว่าหัวมันสกรีนยี่ห้ออะไรอ่ะเราเอาแค่เราชอบเสียงเราชอบอะไรของมันทั้งหมดด้วย
อืม อืมหน้าหน้าตาใครบอกว่าดูไม่ดีดูดีมากๆนะครับ
เอ้ยมันโอเคมันโอเคมาก
ดูดีมาก
ก็ประมาณนี้
ๆใช่ครับภาคไฟฟ้า tuner ก็โอเคอยู่
โอเคงั้น
ตั้งได้นี่
อันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรเดี๋ยวเอามาให้ดูอีก
ให้เห็นได้เลย จ้า
โอเคครับ